ชมรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ เป็นตัว ดี ที นะครับนี้ตัว ดี ที สภาพสวยๆครับ สีสันเดิมๆสีสันเดิมทั้งหมดนะครับนี่คันนี้ก็สีเดิมๆรถสวยๆ สภาพสวยๆเดิมๆครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที คันนี้ประมาณปี ห้าหก นะครับ อุปกรณ์ได้ตราช้าง สองชิ้น สนใจโทร ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้า ห้าเก้าห้าเจ็ด ครับ ผานพรวนเป็น ซี เอ็ม ที นะครับ ยี่สิบสี่ หก สภาพที่สวยเดิมๆ ยังไม่ได้ล้างครับเนี่ยมาถึงใหม่ๆ ใหม่จากรถสดจากทะเลครับ สีสันเดิมๆทั้งหมด พันเก้าร้อย กว่าชั่วโมงครับตัวนี้ มาพร้อมกับอุปกรณ์ตัดสองชิ้นนะครับ ใบมีดดินหน้าของคูโบต้าแล้วก็ผานพรวน ซี เอ็ม ที สวยเดิมครับคันนี้สวยเดิมไม่ผิดหวัง แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ครับ ปี ห้าหก อุปกรณ์ สองชิ้น สำหรับราคาค่าตัวคันนี้จะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเลยดูสภาพสวยๆครับ สีเดิมทั้งหมดครับ ด้านบนก็เป็นสีเดิมทั้งหมด สีสันสวยๆงามๆยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับกับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด สวยๆ สนใจมาชมสินค้าได้ที่ซับโพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ศูนย์หกสอง สองห้าแปด สองห้าสองห้า ครับ ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้า ห้าเก้าห้าเจ็ด ที่ซับโพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซื้อรถวันนี้ฟรีของแถม หก รายการส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรเช่นเคยครับ